<coughs> สวัสดีครับ ผมบูมจากช่องไว้แหม่ครับ วันนี้เราจะมาสอนการวาดคนหน้าตรงกันนะครับ คือสามารถเอาไปใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวาดในกระดาษ การใช้นิ้ววาดใน ibis หรือการวาดด้วยเมาส์ปากกา สามารถใช้ได้ทุกอย่างครับที่ผมเอาไปสอน แค่ต้องเอาไปประยุกต์ใช้ครับ คือใน YouTube อาจจะมีคนมาสอนแล้วครับ แต่เราอยากสอนเองก็แค่ คือ การวาดหน้าคนนะครับ เราจะวาดวงกลม อุ้ย กลมเฉย แล้วก็ทำการแบ่งเส้นตีเส้นลงมา โอเค สมมุติว่ามันตรงนะครับ เราจะแบบว่ากะให้มันอยู่ประมาณนี้ครับ คือการทำเขาเรียกไงนะ คือเราจะเอาความยาวของคางแค่ไหนอะ คือมันจะบ่งบอกอายุครับ คือถ้าเราเอาแค่นั้น คือมันจะเหมือนเด็กมากครับ ก็คือใช้กับพวกเด็ก แต่ถ้าจะเอายาวๆอย่างนี้ก็ไม่ใช่นะครับ <laughs> เอาแค่นี้พอแบบว่าเหมือนครึ่งหนึ่งของอันเนี้ยครับ แต่ว่านี่ครึ่งหนึ่งว่ะ อันนี้ถึงนี่แล้วก็มานี่ ก็ประมาณนี้ แต่อาจจะไม่ตรง ก็ประมาณนี้ คือก็ต้องแล้วแต่การวัดกันอะไรนะครับ แล้วก็ขีดดึงเส้นวงกลม <laughs> ลิ้นพัน พอเราได้อย่างนี้เราจะเราก็วาดมาอย่างนี้ แต่ว่ามันมีหลักการอยู่ครับ โอเค คือการทำให้หน้ามันไม่ ผมผมเห็นบางคนที่เริ่มฝึกวาดก็อาจจะเป็นแบบ แบบอย่างนี้มาอย่างนี้ก็ได้นะ โอเค เริ่มแรกเราขีดลงมาห้าเส้นครับ ขีดในช่องเนี่ยคือให้มันเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เราเว้นระยะห่างเท่ากันครับ คือพอเราได้อย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเส้นคางเนาะ นี่เป็นเส้นคางมา การทำให้หน้ามันดูกลมๆอะครับ คือเราก็วาดจากตรงนี้ เส้นกลางแบ่งอย่างนี้ แล้วก็วาดลงมาให้ถึงตรงนี้ครับ จุดข้างใน วาดลงมาเส้นจากวาดจากเส้นแบ่งตรงกลางมาอย่างนี้ถึงล่างสุดของเส้นสอง แล้วก็วาดจากเส้นตรงนี้ลากถึงล่างสุดของเส้นสี่ ก็เป็นอย่างนี้ แล้วก็นำโอเค มาต่อครับ คือติดขัดนิดนึง พอเราได้ลากมาอย่างนี้แล้วครับ พอเราได้มาเป็นสี่เหลี่ยมคางหมู เราก็ทำการเห็นจุดตัดไหมครับ ตรงนี้ จุดตัดที่โยงเส้นลงมา เราก็แค่เอาโยงจุดตัดนั้นอะมาถึงนี่ คือมันอาจจะดูไม่เป็นหน้า เพราะว่า ถ้ามันดูแบบว่ายังเรียวอยู่ก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่าตรงนี้คุณเว้นเยอะไป คุณนำคางจุดคางลงมาต่ำไป หรือวงกลมคุณยาวไปอย่างนี้ <laughs> มันก็จะมีอยู่สองกรณีครับ อาจจะมีกรณีอื่นๆด้วย อย่างเช่นคุณขีดเส้นอย่างเงี้ยมัน ระยะห่างไม่เท่ากันนะ คือเรากะเอาก็ได้ครับ โอเค พอเราได้โครงหน้าอย่างนี้มาแล้วใช่ไหมครับ เราก็เหลือแต่การวางตำแหน่งข้างหน้า คือตำแหน่งเนี่ย มันจะแบ่งเป็นอย่างนี้ครับ จากเส้นกลางมาค้างใช่ไหมครับ ตรงกลาง ก็คือจุดปลายสุดของวงกลมอ่ะ ตรงนี้คือจะเป็นจมูกครับ ตรงนี้จะเป็นจมูก แล้วถ้ากลางอีกอ่ะ อันนี้ก็คือแบ่งเส้นตาครับ อืม ไม่ตรงเลย ไม่เป็นไร เละมาก <laughs> อันนี้คือแบ่งเส้นตา แล้วตั้งแต่ จมูก จมูกถึงคาง ตั้งแต่จมูกถึงคาง ตรงกลาง ก็จะคือปาก ส่วนหูล่ะ หู หูก็จะเป็นช่วงประมาณเกือบคิ้ว เกือบคิ้วถึงจมูก ล่างตรงติ่งหูเราจะอยู่ตรงจมูกครับ แล้วบนหูเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ ประมาณตรงคิ้ว เราก็ต้องการให้ดูดีๆครับว่ามันอยู่ตรงหรือเปล่า พอเราได้มาแล้วเนี่ย จุดตรงตามันก็จะอยู่จุดสองกับสี่ครับ ส่วนคิ้วก็ แล้วแต่ครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นการวาด หน้า ตรง แบบเต็มๆแล้วว่ามันจะเป็นมีส่วนประกอบอะไรบ้าง ส่วนตาเวลาใส่มันจะเป็นไง นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ครับ อันนี้คือตัวอย่างครับ แล้วถ้าวาดจริงๆเราจะเป็นไง โอเค ผมขอใช้สีแดงล่างโค้งแล้วกัน วาดวงกลม นี่วงกลมได้แล้ว วาดขีดลงมา สำหรับคนที่รู้ก็ไม่ต้องขีดห้าเส้นนั้นก็ได้ครับ ก็วางจุดมาร์คคางไว้ ก็เอาเป็นผู้ชาย แล้วก็ขีดลงมามันจะเอียงๆหน่อยๆ ยิ่งคางแหลมมันจะยิ่งดูเหมือน แบบเป็นผู้หญิงกึ่งผู้ชายนะ เขาเรียกไงผู้ชายเคเหรอ อย่างนั้นแหละ คือพยายามอย่าให้หน้าเบี้ยวนะครับ คือถ้าเป็นวาดในอย่าง พวกวาดคน พูดไม่ถูก คือถ้าเป็นพวก วาดในคอมหรือวาดใน ibis อย่างเงี้ย คือลองฟลิปหน้าดูว่ามัน <laughs> เบี้ยวหรือเปล่า ถ้าเบี้ยวก็โปรดแก้ไขด่วนครับ <laughs> แต่ถ้าเป็นการฝึกวาดก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่ามันไม่มีอะไรถูกหรือผิด โอเค ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่ง ปึ๊บ หรือจุดตรงนี้คือจมูก ไม่ต้องเอาเปก็ได้ครับ ตรงนี้คือปาก ก็วาดปาก ตรงนี้คือตา วาดตาไป อย่างนี้ แล้วตรงโคนผมก็อยู่ประมาณตรงนี้ ครึ่งหนึ่งของอันนี้ ก็เป็นโคนผม เวลาโกนหัวโล้นเนี่ยเราก็จะเห็นสีเทาๆนั่นแหละประมาณนั้น โอเค อ่ะจริงๆภาพนี้ก็มีครับ เนี่ยดู เนี่ยครับ มันจะเป็นอย่างนี้ เห็นไหม มันจะเป็น แบบ เป็นเว้นหน้าผากไว้อะ นั่นแหละครับ โอเค ปิด ไม่งั้นดูไม่ดี แล้วจากนั้น วาดคอลงมา ก็จะได้หน้า หน้าตรง แต่มันเบี้ยวไงครับ นั่นแหละประเด็น คือเรา มัน พวกจมูก พวกปากนี่เราต้องไปดูเอาเองว่าเราชอบวาดแบบไหนครับ อาจจะเป็นวาดแบบอย่างนี้ จมูก วาดแบบอย่างนี้ หรือจะวาดแบบ อย่างนี้มา หรือจะวาดแบบผมคือแบบอย่างนี้ สามารถเลือกได้หลายแบบครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบอย่างนี้มา แต่ที่ผมเห็นในพวก พวก เขาเรียกอะไรนะ พวกใน เรื่อง Solo Leveling อะผมเห็นพวกจมูกมันจะเป็นแบบแนวตรงมาอย่างงี้ แนวดิ่งอย่างงี้ ซะส่วนใหญ่นะมันจะเป็นขีดเส้นๆมาเลยอะ ถ้าเป็นหน้าตรง โอเค พอเราได้มาแล้ว เราก็จะวาดตา คือตานี่เออผมลืมบอกไปเรื่องหนึ่ง โอเค ลืมได้ไงนี่ คือถ้าเราไม่อยากให้ตาเบี้ยวครับ คือเราทำอย่างนี้แทน เราขอตีเส้นอย่างนี้ก่อน คือตาเนี่ย เราลองแบ่งช่องให้มันเป็นออกเป็นสามช่องอะครับ เนี่ยครับ คือในสามช่องเราทำอะไรได้มั่ง ในสามช่องเราสามารถใส่ตาตรงนี้ได้ ใส่ตาตรงนี้อีกได้ ใส่ตาตรงนี้ได้ ก็จะใส่ได้สามตาครับในหน้าหนึ่ง นั่นแหละครับ มันคือระยะห่างของการเว้น เราก็จะใส่ตาไป โอเค พอเราได้อย่างนี้ก็เติมคิ้ว คิ้วก็อย่างว่าครับ ไม่ต้องสูงมาก ไม่ต้องต่ำมาก เอาบนเส้นตรงนี้เลยก็ได้ครับ เส้นแบ่ง ก็แล้วแต่คนนะ อาจจะแบบคิ้วสูง คิ้วต่ำ คิ้วผมจะแบบดูโกรนๆนิดนึง โอเค พอได้แล้ว การวาดผม วาดผมวาดไง วาดอย่างนี้ คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าทรงผมมันแบ่งได้ ผมมันมีอยู่สามอย่างก็คือผมข้างหน้า เอ่อ ผมข้างหน้าอย่างนี้ ผมข้างหน้า แล้วก็ผมข้างๆ ของผู้ชายอาจจะแบบเป็นจะงอยน้อยๆอย่างนี้ แล้วก็ผมข้างหลังครับ ผมข้างหลัง ของผู้ชายอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะมันอาจจะเป็นผมสั้น โอเค งั้นเราก็จะมาวาดผมกัน คือเราต้องกำหนดขวัญของเส้นผมก่อนนะครับ เดี๋ยวดูก่อนอ่ะว่าโอเค สมมติขวัญเราอยู่ตรงนี้ เราก็ลากมาอย่างนี้ ลากจุดผมมาอย่างนี้ คือการวาดผมอะเราสะบัดลงนะครับ อะไรอย่างเงี้ย แล้วแต่คนนะ ถ้าสะบัดลงผมข้างล่างมันจะแบบ ผมข้างล่างอะมันจุดสะบัดของเรามันจะแหลมๆอย่างเงี้ย ถ้าสะบัดขึ้นเป็นอย่างเงี้ยครับ มันจะดูไม่ไม่ได้ ก็แล้วแต่คนถนัดครับ การวาดผมผมเคยไปได้ยินคนหนึ่งมาครับ ว่าให้สะบัดอย่างเดียวเลย แล้วก็ผมข้างมาอย่างเงี้ย อันนี้ผมหน้าอยู่ครับ ผมหน้า คือโอเค ผมว่าดูไม่รู้เรื่องแน่นอน เอ้ยอย่าลืมใส่หู หูก็เกือบประมาณคิ้ว ก็คิ้วนั่นแหละ อ๋อ แล้วถ้าคุณวาดหน้าใหญ่ไป หน้ายาวไปนะครับ แบบวาดวงกลมเบี้ยวอย่างเงี้ย คือผมแนะนำให้ตัด พยายามตัด พยายามตัด เดี๋ยวรอดูตัดเส้นอีกทีครับ แค่นั้นแหละ อ่า แล้วการวาดผมอะ ผมจะแนะนำให้ครับ คือ คือส่วนใหญ่เขาทำกันอยู่แล้ว สมมติว่าอันนี้คือเส้นกะโหลก เราก็ต้องวาดผมให้ยาว ให้ใหญ่กว่าเส้นกะโหลกหน่อยหนึ่ง อย่างนี้ โอเคครับ ผมว่าดูไม่รู้เรื่องแล้วแหละ นี่ผมก็คือล่างไว้ก่อน โอเค พอได้มาแล้ว โอ้โห เละมาก โอเค ไปตัดเส้นกัน ถ้าตัดเส้นมันก็ออกมาอย่างนี้ โอ้โห โคตรหล่อ โอเค ขออนุญาตตัดเส้นแป๊บนึง ตัดไม่นานแล้ว คือไม่เรียกว่าตัดเส้นนะ ทำให้ดูเรื่องมากกว่า <laughs> พยายามร่างให้เป๊ะ ถ้ามันไม่เป๊ะตั้งแต่แรกอ่ะ คือมันจะ เขาเรียกไงอ่ะ คือมันจะดูไม่ได้นะครับ ตอนตัดออกมา ลองฟิปดูครับเบี้ยว อันนี้คือค่อนข้างเบี้ยว ก็เบี้ยวเลยแหละ ก็ สำหรับ คนที่ <laughs> คือผมอยากก๊อปปี้ตาวางมาก แต่ว่าอันนี้มันสำหรับคนที่วาดในกระดาษด้วยนะ โอเค เป็นไง เบี้ยวไหม เบี้ยวมาก แล้วก็วาดเปลือกตา ตานี่ยังไม่สอนนะ แล้วแต่คนอันนี้เลย อันนี้คือสำหรับมือใหม่จ๋าๆเลยนะ แต่ถ้าคนเป็นแล้วมาดูก็ได้ครับ เป็นแบบให้กำลังใจครับ คือผมก็จะฝึกวาดไปพร้อมๆกัน คือมันผมไม่ใช่วาด ผมไม่ใช่พวกวาดสายแบบแนวออกเท่ๆครับ ผมวาดแนวออกแบบว่า แบบ ออกผู้หญิงน่ารักน่ารักอย่างเงี้ย คืออยากรู้ไหมครับว่าผมเริ่มวาดรูปไง โอเค คิ้วเบี้ยวไม่เป็นไร ผม ไม่ได้เน้นคิ้ว ถ้าอยากรู้เดี๋ยวผมทำคลิปสอนครับ ขอให้ กดไลค์คลิปนี้ถึงสิบไลค์ก็พอแล้ว <laughs> ไม่รู้จะถึงหรือเปล่าเนี่ยสิบไลค์เนี่ยจะได้ออกมาทำคลิปว่าวาดเริ่มวาดรูปตั้งแต่ยังไง คือทำไมถึงมาวาดรูป คือผมก็เป็นเด็กเขาเรียกอะไรนะ ไม่ใช่สายศิลป์มาตั้งแต่ต้นอ่ะ เอ๊ะแต่ถ้าเอาจริงๆ คือผมออกแนวสายศิลป์มาตั้งแต่เกิดเลยนะ แต่แค่เพิ่งมารู้ตัวตอนประถมนิดนึง ประถมเกือบจบอย่างเงี้ย ประมาณปห้า คือตั้งแต่ประถมนี่ผมมี เขาเรียกไงส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับการวาดรูปเยอะมาก แบบเยอะมาก โอเค เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เป็นการวาดแบบลวกๆ สวัสดีครับ ผมบูม คือขอขัดนิดนึงนะครับ คือแอปมันเป็นอะไรไม่รู้ครับ คือผมไม่สามารถตัดไปได้อีกแล้ว คือมันภาพเหมือนมันจะ คลิปวิดีโอมันจะมีปัญหาไม่แน่ก็แอปมันจำกัดเวลามาให้ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มันเกิดอะไรขึ้น แต่ผมตัดได้แค่นี้ครับ แล้วช่วงที่ผมเป็นพูดเล่นๆข้างหลังเนี่ยมันมันก็ไม่ได้เอาลงนะ แต่ถ้าจะเอาลงเดี๋ยวเอาลงให้นิดนึงนะ คืออาจจะไม่ต้องดูก็ได้ครับ เพราะช่วงหลังมันเป็นการพูดคุยนิดหน่อย โอเค นี่ครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าใครอยากให้ผมสอนวาดก็บอกมาได้ครับ จะได้ จะได้สอน คือมันมีอยู่หลายบทแล้วผมค่อนข้างอยากสอนมากเลย อาจจะทำให้ยอดซับผมถึง หนึ่งพัน ก็ได้ ตอนนี้ยังอยู่ สามร้อยห้าสิบห้า อยู่เลย เห็นว่าคนดูคลิปสอนวาดผมค่อนข้างเยอะครับ เป็น สามพัน กว่าคนเลย แต่อาจจะมีไม่กี่คนแต่อาจจะดูซ้ำ <laughs> โอเค จบไปแล้วครับกับคลิปการสอนวาดหน้าคน อาจจะออกทะเลไปหน่อยครับช่วงหลังๆ <laughs> ดูผมจะ แบบว่าถ้าจะออกทะเลเมื่อไหร่ผมจะ บอกไว้ก่อนในคลิปเลย <laughs> โอเคครับ ขอให้ ทุกคนที่เข้ามาดูกดติดตามให้ผมด้วยครับ แล้วก็กดไลค์ให้ถึง สิบ ไลค์จะได้ เฮ้ย ไม่เอา สิบ ไลค์น้อยไป <laughs> ยี่สิบ เลยแล้วกัน ถ้ากดถึง ยี่สิบ ไลค์เนี่ยผมจะออกมาทำสอนวาดรูปสไตล์โมเอะครับ เป็นการสอนวาดหน้าตรง หน้าเอียงก่อนนะครับ แล้วก็หน้านอน <laughs> หน้าตี ก็ขอให้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ เอาให้ถึง หนึ่งพัน Subscribe เลยครับ คือมันจะได้มีกำลังใจมากกว่านี้ เพราะว่ามันอยู่เป็น สอง ปีแล้วยังได้ สามร้อย ซับอยู่เลย โอเค บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ อยากให้ทำอะไรก็บอกมาด้วยนะครับ